แต่เห็นว่าพี่เองเนี่ยด้วยความแม่นยำเนี่ยก็โดนบางอย่างเนี่ยทำกลับมาเหมือนกันหรือมีเหตุการณ์ทำให้แบบ
เหมือนโดนดีเนาะ
พี่เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
มีเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว ผมดูไพ่ให้กับลูกค้าตัดผมของผมคนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ผมก็แบบว่า ประมาทไปนิดนึงอ่ะมาน้องมาเดี๋ยวพี่ดูไพ่ให้
ค่ะ
คือพอดีซื้อไพ่สำรับใหม่มาซื้อไพ่สำรับมา
คือเชิญชวนเข้ามาดู
มานั่งมาเดี๋ยวพี่ดูให้เพี้ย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 แล้วก็ถ่าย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 ไปพอเสร็จขึ้นหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยอีกวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยผมปวดหลัง
อืม
ผมปวดหลัง4 วันผมต้องนอนอยู่บนโซฟา อีก 3 วันถึงจะลุกขึ้นมาได้หาย
โอ้
แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ2 ปีจนพี่แบบพี่ไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ
พี่ท้อจนพี่ต้องแบบ มีอยู่ช่วงหนึ่งพี่บอกนะผมไม่เล่นละครแล้วผมไม่เพราะพี่ไม่ไหวแล้วไงพี่ไม่ไหวขับรถเพราะพี่ปวดหลังมาก
ค่ะค่ะ อืม
เล่นพี่อยู่2 ปีกว่า
เพราะช่วงที่พี่หายไปจากละครก็คือพี่ปวดหลังพี่เป็นอันเนี้ยเหรอ
ถูกต้อง พี่ไม่สบาย
ที่ปวดหลัง ไปหาคุณหมอไหมคะ